เอ้ย
สวัสดีค่ะท่านพ่อ
อ้าวเข้ามาก่อนสิ
ท่านพ่อเป็นอย่างไรบ้างคะ
พ่อสบายดีลูก และลูกล่ะเป็นยังไงบ้างล่ะ
ก็เรื่อยๆนะเพคะ พอดีว่า เพิ่งเสร็จจากการไปเดินเล่นข้างนอกมานะคะ
แล้วลูกอีกคนนึงล่ะ
อ๋อ พี่หญิงน่าจะยังไม่ลงมานะคะ
อ๋อเหรอ เอ้ย พ่อว่าช่วงนี้พ่อก็ค่อนข้าง ไม่ค่อยแข็งแรงอะนะ
ท่านพ่อคะ แล้วช่วงนี้ท่านพ่อสบายดีไหมคะ
ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ พ่อก็ป่วยเนี่ย ไม่แน่พ่ออาจจะได้นั่งเก้าอี้วีลแชร์ก็ได้นะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิเพคะ
เออ เอาล่ะ ไปตามพี่หญิงของเธอมาดิ เอ้ย
นี่พวกเธอไปตามพี่หญิงลงมาสิ ได้เพคะ ท่านพ่อเพคะ
อืม
คือลูกอยากมาขออนุญาตนะคะ
ว่า
คือพรุ่งนี้ลูกมี ลูกเหงาเหลือเกินนะคะ คือลูกอยากจะไปเที่ยว น้ำตกแถวบ้านเรานะคะ เอ๊ะแถววังเราหลังวังนะคะ ได้ไหมเพคะ
อืม ไปสิลูก ไปได้ แต่ต้องระวั
ขอบพระทัยเพคะ
งตัวให้ดีนะ
เพคะ
เอ้ย
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งพี่หญิงก็คงจะมาแล้วล่ะเพคะ เสด็จพ่อลูกมาแล้วเพคะ
เอ้ย ช้าจังเลยนะ เคท ไปทำอะไรมาล่ะ
ขอบพระทัยเพคะ คือพอดีว่า ลูกชวน ลูกชวนพวกนั้นลูกชวนพวกนายเล็กนะคะไปที่ ไปเดินเล่นข้างนอกมาก็เลยช้านะเพคะ
เฮ้ย ครั้งหน้า
แล้วนี่น้องหญิงมาแล้วเหรอเพคะ
ใช่ มานานแล้ว ครั้งหน้าก็อย่าช้านะ เคท
พี่หญิงคะ อะไรเหรอ พรุ่งนี้พี่หญิงจะไปเที่ยวน้ำตกไหมคะ น้องขออนุญาตจากท่านพ่อเรียบร้อยแล้ว ได้ได้เดี๋ยวพี่เอ้ยโอเคเลย เดี๋ยวแต่ว่าพรุ่งนี้จะต้องตื่นเช้าๆนะ เพราะเดี๋ยวแดดร้อน
ไม่ได้ ไม่ได้ เธอต้องอยู่ช่วยทำงาน
อ้าว ทำไมล่ะเพคะท่านพ่อ
เธอต้องอยู่
ใช่เพคะให้พี่หญิงไปด้วยสิเพคะ
เธอต้องอยู่ช่วยทำงานสิ เธอเป็นพี่นะ พ่อก็ไม่ค่อยไม่ไหวแล้ว
เพคะ งั้นหม่อมฉันทูลลานะเพคะ
อ่า
ท่านพ่อเพคะ
ว่า
ส่วนลูกเดี๋ยวลูกไป จัดการของที่ห้องก่อนนะเพคะเผื่อพรุ่งนี้ต้องเตรียมอะไรไปด้วย
เอ้ย ได้เลย
เฮ้ยเรานี่เบื่อจริงๆเลยอะไรอะไรก็น้องหญิงเราไม่เคยได้ทำอะไรตามใจตัวเองเลย นี่เจ้าพูดอะไรมั้งสิ ดีแต่เพคะเพคะไม่ยอมพูดอะไรช่วยเราสักนิดเลย
เพคะแต่ว่าหม่อมฉันแต่ว่า เรา
<laughs> ช่างน่าขำจริงๆเลย
เจ้าเป็นใครอ่ะ เจ้าเป็นใคร
ทำไมในโลกเนี่ยมันช่างมีแต่เรื่องดราม่านะ
นี่เจ้าเข้ามาประชิดตัวองค์หญิงได้ยังไงออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นฉันจะเรียกทหาร ทหาร
นี่เจ้าไม่ต้อง เจ้าบอกว่ามีแผนการอะไรใช่ไหม
ใช่แล้ว ฉันมีแผนการจะมาเสนอ ท่านองค์หญิง และข้ารับรองเลยว่า
นี่เจ้าอยู่ตรงเดี๋ยวหยุดก่อน เจ้าอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องตามเราไป เรามีเรื่องจะคุยกับคนผู้นี้นิดหน่อย
แต่องค์หญิงเพคะคนผู้นี้ไว้ใจไม่ได้นะเพคะ
ไป นี่ เรื่องเนี้ยเราขอให้เจ้าเก็บเป็นความลับห้ามเอาไปบอกใครเด็ดขาดเข้าใจไหม เพคะ ไป นี่เจ้า มีแผนการอะไรและเจ้าเป็นใครบอกเรามาก่อน
ข้าขอยังไม่บอกนามตอนนี้ ข้าขอเล่าแผนการให้เสร็จก่อน และข้าถึงจะบอกว่าข้าเป็นใคร
เจ้ารีบเล่ามาเลยขืนเจ้าเล่าช้าเราจะเรียกทหารให้มันจับลากคอเจ้าไปเข้าคุกซะ
ก็เอาสิ ถ้าเกิดจับผม คุณก็จะไม่มีวันได้ สิ่งที่คุณต้องการ
เจ้าว่ามาแผนการอะไร
เจ้าก็แค่ วางยาพิษใส่เสด็จพ่อของเจ้า และหลังจากนั้นก็เอาไปใส่ร้ายคนน้องอ่ะนะ ก็แค่นั้นเอง
อะไรนะ เจ้ารู้ไหมว่าทำอย่างเงี้ย เสด็จพ่อข้าอาจจะตาย ข้าอยากกำจัดอลิสก็จริงแต่ว่า เราอยากกำจัดอลิสก็จริงแต่ว่าเราไม่ได้แต่ว่าโทษเนี้ยน้องเราอาจตายได้เลยนะเราแค่อยากกำจัดให้มันโดนเนรเทศไม่ใช่ให้น้องเราโดนฆ่าทิ้ง
ไม่เป็นไร ก็แค่วางยาพิษแบบเบาๆก็แค่นั้นเอง ไม่ได้รุนแรง
แต่น้องเราอาจจะตายได้เลยนะ เราแค่อยากจะสั่งสอนบอกๆไม่ได้อยากให้ถึงตาย
คุณรู้อะไรไหม บางทีผมก็หงุดหงิดนะ กับการเป็นคนดีเนี่ย
ฉันไม่ได้เป็นคนดีแต่ฉันไม่อยากฆ่าคน แต่ฉันไม่อยากฆ่าคนโดยที่เรื่องที่มันไม่ได้สำคัญอะไรมาก
เออ
ฉันไม่อยากฆ่าคนถ้าไม่จำเป็นจริงๆ
เฮ้ยในเมื่อคุณไม่อยากฆ่าคนละก็ได้
นี่เรียกฉันให้ถูกนะ ฉันคือ
มองตรงไฟนี่
ได้เลย เราจะทำตามคำสั่งของท่าน
สุดยอด และในที่สุดแผนการของฉันก็สำเร็จ เอ้ย วันนี้เหนื่อยมากเลย เอ้ย ว่าแต่ว่านายไม่ไปหาไอ้เจ้าหญิงคนนั้นน่ะเหรอ คนไหนอ่ะ คนที่นายบอกว่านายชอบยังไงล่ะ นี่ฉันไม่ได้บอกว่าชอบซะหน่อยนะ เธอแค่สวยแค่นั้นเอง นายนี่มันขี้อายจังเลยนะ อย่างนี้นายจะไปมีแฟนกับเขาได้อย่างไรล่ะแดน ช่างฉันเถอะนะ มันก็เรื่องของฉันแม่ อุ๊ยแป๊บนะ โทรศัพท์เข้า สวัสดีครับเจ้าหญิง ไม่ทราบว่าที่โทรมาเนี่ยมีอะไรเหรอครับ
นี่เราเองนะ
ครับ
นี่เราเองเจ้าหญิงนี่เราเองอลิส
ครับ
เพื่อนเจ้าอยู่หรือเปล่าคนที่ชื่อแดนอะ
อยู่ครับวันพรุ่งนี้ ไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าครับ
วันพรุ่งนี้เราจะไปน้ำตกแถวบ้าน เพื่อนนาย บอกให้เพื่อนนายเลยมาหน่อยนะมาพบฉันหน่อย
อุ้ยว่าแล้ว
ฉันอยากพบเพื่อนนาย
อุ้ยว่าแล้วต้อง อุ้ยว่าแล้ว
ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยนิดหน่อย
เอ้ยว่าแล้วต้องมี
นายไม่ต้องถามอะไรทางนั้นแหละนายแค่นัดเขามาพบเราก็พอ
เออ ต่อยกับผมไหม โอเคครับโอเคครับเข้าใจแล้วครับเจ้าหญิง
นายต้องทำให้สำเร็จด้วยนะเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ดีมากไว้เราจะมีรางวัลให้
โอเคครับ
เราต้องเอายามาใส่ไว้ในแก้วซะแล้ว พรุ่งนี้ท่านพ่อ ว้าย พรุ่งนี้ท่านพ่อ เราต้องเตรียมยาพิษไว้ก่อน พรุ่งนี้ หวังว่าจะตามแผนเรานะ เป็นยาพิษชนิดไม่รุนแรงมาก คงไม่ทำให้ท่านพ่อถึงกับสิ้นพระชนม์
เจ้าหญิงจะไปจริงๆเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ
มันจะไม่เป็นอันตรายเหรอคะ
เจ้ารู้เรื่องแล้วเจ้าก็หนี เจ้ารู้เรื่องแล้วเจ้าต้องเงียบไปซะ เราไปหาคนที่เรารัก เจ้าอย่ามาขัดขวางได้ไหม เล็กอย่าง
ฉันไม่ได้ต้องการขวางนะคะ ฉันแค่ถามเพื่อความมั่นใจและความปลอดภัยของคุณหญิงค่ะ
เจ้าอยู่ที่นี่ไม่ต้องตามไป คอยบอกว่าเราไปเล่นน้ำตกอย่างเดียวพอ
วันนี้มีอะไร มาถึงแล้วครับ กระหม่อมองค์หญิง
โอเค งั้นเจ้ามารับเราตรงเวลานะ
ได้เลยครับ รับทราบครับ นี่ อะไรของเธอน่ะ นี่เธอมาหาฉันถึงบ้านเลยเหรอ
พูดกับฉันให้เกียรติด้วย
เฮ้ย ต้องพูดให้เกียรติด้วยเหรอเนี่ย
พูดกับฉันกรุณาให้เกียรติฉันด้วยนะ
เราพลาดเองที่ย้ายบ้านมาอยู่หลังพระราชวัง ไอ้เพื่อนเราก็นะ อุตส่าห์บอกให้ย้าย แต่มันบอกว่าย้ายไม่ได้ อุตส่าห์สร้างนี่แล้ว ช่างมาเถอะ แล้ว ท่านองค์หญิง มีอะไรถึงได้มาที่นี่เหรอครับ
เออช่างเถอะจะพูดอะไรก็พูด พูดสามัญชนกับเราก็ได้
โอ้ย อะไรวะ ช่างมาเถอะ
นี่
แล้วอะไรของเธออะ เธอมาที่นี่ทำไม
เราแค่จะเอาของมาให้น่ะ
มันคืออะไร
พอดีว่าท่านพ่อฝากมาให้ เธอ คือท่านพ่อเห็นว่ามีคนย้ายเข้ามาเพิ่ม ท่านพ่อเห็นว่ามีผู้คนย้ายเข้ามาเยอะก็เลยให้ของแจกกันให้ทั่ว เผื่อว่าเศรษฐกิจไม่ดีอะไรประมาณนี้
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แต่ว่าท่านพ่อให้แต่ว่าเราอยากมาให้เธอเพราะว่า เราอยากมาให้เธอเองมากกว่า
อ๋อ
เธอควรภูมิใจนะเธอเป็นบ้านเดียวที่เราเอามาให้ด้วยตัวเองเลยนะ มันเป็นยาสำหรับเวลาเธอเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้
ยาสำหรับ
แล้วก็
ฉันเจ็บป่วยงั้นเหรอ
มีพวก เสบียงอาหารให้เธอด้วย อ่ะอยู่นี่
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ท่านพ่อฝากมาให้เป็นเนื้อสดแจก
เกรง
จ่ายให้ชาวบ้าน
เกรงใจจังเลย เออ
งั้นเราไปแล้ว
เออ ก็ได้นะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะเธอได้ยินไหม เสียงมันเสียงระเบิดเลยอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
มาจากในป่านั่นสินะ องค์หญิงรออยู่นี่แหละเดี๋ยวผมไปดูให้ อุ้ยเสียงอะไรกันนะ
เราไปด้วย
ไม่ต้อง ผมไปดูให้ ถ้าเกิดองค์หญิงเป็นอะไรขึ้นมาผมรับผิดชอบผมจะทำยังไงล่ะ เอาเป็นว่าอยู่ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวผมมา อุ้ย เฮ้ยเออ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  อุ้ย นี่แกเป็นใครเนี่ย เออเอ้ยตายแล้วเจอคนกะว่าจะไม่ให้เจอคนแล้วเนี่ย เฮ้ยเออเฮ้ยสวยแล้วจะแก้ตัวเขายังไงดีเนี่ย เฮ้ย นี่เธอ เออผมบอกแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าอย่าตามมาน่ะ
ก็เธอได้รับล่อๆเราก็อยากรู้สิว่าเกิดเสียงอะไรขึ้นเผื่อมีอันตรายทำให้เธอบาดเจ็บหรือว่ายังไง
เออก็เอ้า แล้วถ้าเจ้าหญิงเป็นอะไรไปผมก็ต้องรับผิดชอบหนักกว่าไหม
ช่างมันเถอะแล้วว่าแต่เธอมาทำอะไรที่นี่ แล้วว่าแต่นี้เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เออผมก็มาเจอชายแก่คนเนี้ยฮะ เออ สเต็กนี่มันอร่อยจริงๆเลย เอออ้าวว่ายังไงล่ะ
องค์ราชาธิบดีเพคะองค์ราชาธิบดีเพคะ
ว่า
พอดีว่า องค์หญิงอลิสฝากทำ เครื่องดื่มมาให้พระองค์เพคะ
โอ้
บำรุงสุขภาพเพคะ
อลิสทำเครื่องดื่มสุขภาพให้ฉันงั้นเหรอ นานๆทีทำนะเนี่ย
ใช่เพคะ เดี๋ยวหม่อมฉันไปหยิบให้นะเพคะ
อ่า เอามาสิเร็วฉันอยากดื่มแล้ว เอ้ย อ่า เออ เออ เออเออเออ เออ เออ เออช่วยด้วยเออช่วยฉันด้วยเออ เออ ช่วยด้วยเออช่วยฉันด้วยเออ
เกิดอะไรขึ้นเพคะเกิดอะไรขึ้นเพคะ
เออ เออเออเออ
เพคะเพคะ ทำอะไรเพคะองค์ราชาธิบดีเอาอย่างนี้นะเพคะ
เออ
เออ